เอโย what's up วันนี้พบกับ Wisanear gaming เช่นเคย ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัวละครเพราะว่า เมื่อวานนี้ผมได้ล้างเครื่องแล้วก็ลืม ก๊อป save ไว้ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ครับ EP นี้ มารับชมและรับฟังได้เลยครับ ไปกันเลย let's go bro โอเค มาดิ ต้องมาเล่นใหม่เครียดเลยกู มาดิ โอ้โห โดนลุม นะตัวใหม่เป็นไงล่ะใช้เข่าแทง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  หักคอ มาดิ มาดิ ใครกลัวที่ไหนอะตัวนี้ รอวะรอกว่าตัวที่แล้วเยอะเลย โอเค มาดิ โอ้โหอย่าเป็นเต่าคนในกระดองดิ โอ้ไม่ได้ไม่ได้นาย มาโอ้โหแทงเข่า โยนโดนน้ำไม่โดนแม่อาจจะโดนแขนกู เพื่อนโอ้โหลิกกี้ใจดีว่ะ ช่วยกู โอ้โห มาดิ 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 Kunio โอ้โห Kunio แม่งโหดจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก่อน น้ำแข็งอีก มาดิ เคยกดที่ไหนล่ะ มา มา ไม่ให้ทำ skill หรอก แม่จะมา combo กันวะ ไม่ให้ไม่มีวัน ไปดิลิกิสู้สู้มา จะหนีไปไหนวะ โอ้โอ้โอ้ แม่งเอ้ยเกือบโดนหนามว้า โดดจึงเอ้ยจะโดนหนามเอา โอ้โหเมื่อกี้แม่งจะไฟยกแล้วก็ปั่นว่ะ มาดิ Come on come here อย่าลอยหลังอย่าลอย อย่าลอยหลังดิ มามาหุยโอ้ย Kunio ตายแล้ว อย่า ร่วมมือร่วมมือสามัคคีพลัง เอาเลยลิกิ ลิกิมาโอ้ย จะใส่ combo กับลิกิเพื่อหน่อย มามาลิกิ มึงหักคอกูทำไมไปหากินมากรอบนี่ มาดิเอ้ยกูโดนเพื่อน ตายปะ ฮะปล่อยลงน้ำตายอำหิตมาก <laughs> โอ้โห easy ว่ะตานี้ เอาเรื่องจังวะ บอทแม่งกำลังคุยกันละ เมื่อไหร่จะเจอกูวะ อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว Let's go โอเค มามามา พร้อมไฟพร้อมไฟเสมอนาย โอเคมาต่อกันเลย <laughs> มาดิโอ้ยด่านนี้แม่ง ไม่มีอุปกรณ์ทรมานเลยวะ ต้องสดว่ะ ใช้มือใช้เท้าอะ แทงแทงเข้าแทงเข้า อย่า จะอัพคัดไปหน่อย โยน ไม่ให้ลุกอ่ะไม่ให้ลุกอ่ะไม่ให้ดิ้น ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วค่อยแทงแทงไม่โดน <laughs> จะมาหลังได้กี่กูเหรอไม่ให้หรอก นี่ปล่อยปล่อยปล่อยไป แลกกันหน่อยดิเกแลกคู่ว่าตอนนั้นก็โปกโคตรแล้วข้าจัดการตัวนี้เอง มา มาดิ ไม่ให้หรอก ยังไงอีตุ่มเอ้า โดนอะไรวะ โดนชนแล้วล้มเหรอกู อนาถแท้ มาอย่ามายุ่งกับ อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู โดนตีน มาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้ โอ้โทษโทษแม่ง <laughs> วิ่งไปใส่เข่าเพื่อนเฉยเลยกู มาดิมาดิ อย่าไม่ให้ไปหาลิกิหรอก <laughs> โอ้ย แม่ ลิกิ เลือดเต็มเลยวะ มาโอ้โหมาไฟฟ้าแฟนโวลไปเลยปิกาจูไม่ใช่ เอากูจนได้นะลิกิมึงไง โอเค EP นี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย